สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องมาตรากอกาไปแล้ว วันนี้คุณครูมีบทกลอนแม่กอกามาอ่านให้ฟังค่ะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี นักเรียนเห็นไหมคะว่าในบทกลอนนี้มีแต่คำที่อยู่ในมาตรากอกาทั้งนั้นเลย อย่าลืมนะคะว่าพยัญชนะต้นประสมด้วยสระจะอยู่ในมาตรากอกา คุณครูมีรูปภาพกับคำให้นักเรียนช่วยกันจับคู่นะคะ พร้อมแล้ว เริ่มกันเลย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดชุดกิจกรรมการเรียนรู้หน้า สิบเก้า ข้อ สอง ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากอกาให้เป็นคำที่มีความหมาย ตัวอย่าง คำว่าเสื้อ เติมมาตรากอกาอะไรดีคะ ติ๊กตอก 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 เสื้อผ้าค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะ คำว่าหัว เติมมาตรากอกาอะไรดีคะ ติ๊กตอก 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 หัวใจนั่นเอง นักเรียนทำต่อข้อที่เหลือให้เรียบร้อย อย่าลืมนะคะว่าจะต้องเป็นคำที่มีความหมายด้วย ให้นักเรียนท่องบทกลอนแม่กอกา แล้วบันทึกเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ